ก็พุทธวงศ์
อ่า
นักเตะทีมชาติสปป.จะลงมาแทนใครครับพุทธวงศ์ลงมาแทนอีรฟานอ้าวริมเส้นฝั่งซ้ายครับพุทธวงศ์ครับ
ครับมาครับมา
โกอุ้มแห่งสปป.ลาว
พี่น้องสปป.ลาวครับมาเชียร์พุทธวงศ์กันครับ
สบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับดีพี่
สบายดีครับจังหวะโอ้โหสไลด์เข้ามาครับบอลมาที่พุทธวงศ์ได้แล้วครับพุทธวงศ์มองหาเพื่อนคืนหลังเข้ามาโอ้โหจ่ายบอลดีมากพุทธวงศ์ลูกนี้ยังเอายังเหรอโอยเกินโอยเกิน
ยัง เอามาซ้ายอ่ะ
มาดีครับมา
ซ้าย
สายไม่ให้ครับยิงเองโอ้พงษ์วิทย์แล้วจังหวะนี้ต้องเซฟครับโอ้เจ้าตัวเสียดายเลย
โอ้โหยิงเอง
ลูกนี้ไม่ปั้นพุทธวงศ์น้องรักของพี่ผมว่าคล้ายๆกันนะ
จังหวะนี้บอลของบีจี้ค่อยๆลำเลียงขึ้นมานี่เป็นไง
เอ้ยได้อยู่พุทธวงศ์โอ้ดูบอล first touch พุทธวงศ์ก่อนมาครับจังหวะนี้ลากหนีกันมาพุทธวงศ์คือหลังโอ้อย่างเนียน
จ่ายคืนหลังอะนะ โอ้โหจ่ายคืนหลังนะเนียนแล้วอะ
บอลแรกดีอยู่
บอลแรกดี
แล้วผมเชียร์นอกหน้านอกตาเลยผมแค่รู้สึกว่าเขาแบบ
เขาเป็นอาเซียนแท้ๆผมชอบตรงเนี้ย
คน มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่ค่อยมีใครจับตามองดูครับบอลลงโอ้โหสวยเลยครับดูแต่หนีโอ้เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ของดีๆ
ทำเป็นเล่นนะ แบ็กซ้าย of the year ครับ
ของแท้นะ
เอาเว้ยเอาลูกรักเว้ยลูกรักพี่
เอาละครับจังหวะนี้ ชานนท์เปิดไปจะให้พุทธวงศ์วิ่งควบไปพุทธวงศ์บีเข้าไปครับเอาหน่อยน้องเอาหน่อยสู้ๆนี่เป็นไงเป็นไงตามไปบีบมาโอ้โหเป็นไงโอ้ลูกนี้อ่ะเป็นไงโนซึดะ
เอ้ยดีโอ้โห นี่ไงได้บอลเลย
ให้มาจังหวะนี้โอ้โหไปฝืนเนี่ยมาพุทธวงศ์ได้อ้าวนี่เป็นไงพุทธวงศ์เอาโดนสไลด์โอ้
นี่เป็นไง
เชียร์เกิน
นี่ไงเรียก
อ้าวเรียกฟาวเอาฟาวไปฟาว
เปล่าทำฟาวเขา
ลูกนี้ตัดเกมตัดเกม
ฟาวฉลาด
ตัดเกมตัดเกม
โอ้โห
โอ้โห
หนักแล้ว
เอางี้ผมไม่ได้บูลลี่นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบปั่นกัน
ครับ
มีคนทีมงาน BG บอกผมว่าน้องมันตั้งใจมาก
คือเราชอบจริงๆนะ
พอผมฟังมาเนี่ยน้องมันตั้งใจมากผมก็เลยรู้สึกว่า
น่าให้กำลังใจ
น่าให้
น่าจับตามอง
ขึ้นมาจังหวะนี้ครับชานนท์มงได้บอลที่อยู่ที่พุทธวงศ์ครับพุทธวงศ์เล่นสั้นๆจ่ายเนียนมากครับแต่ว่าเพื่อนจับบอลไม่ดี คืนกลับมาที่พุทธวงศ์ พุทธวงศ์คืนหลังกลับไปครับไปที่ชานนท์ อ้าวยังไม่พลาดนะ
อยู่ขวาครับ
อ๋ออยู่ขวาอยู่ขวา ออกมาครับชานนท์มองหาเพื่อนพุทธวงศ์มาแล้วย้อนกลับมาเล่นพุทธวงศ์บอลแรกดีครับกลับมาตรงกลางที่โนซึดะโอ้น้ำหนักดีจัดออกมาซ้ายครับ จังหวะนี้ ลากเข้ามาครับศิวกรทะลุเข้าไปทำชิ่งโอ้ทำชิ่งเร็วโอ้ ลูกนี้โดอีพลาดครับกลับมาที่กฤษฎากาแมน ชานนท์ รับบอลมาครับออกบอลมาที่พุทธวงศ์แล้วเบิ้ลเร็วมาจังหวะนี้พงษ์วิทย์ลากเข้ามาครับมีพุทธวงศ์คำทางแล้วเอาเติมขึ้นมาครับพุทธวงศ์จังหวะนี้มองหาเพื่อนเปิดเข้ามาจุดนัดพบโดอิดึงแล้วยิงตรงนี้โอ้
เอาล่ะ โอ้โห
โหยิงไม่เข้านะเข้านี่พุทธวงศ์ assist ว่ะ
โอ้เกือบได้แอสซิสต์พุทธวงศ์แต่ว่า
โอ้ ไอโดอิไม่ยิงดีๆแล้วโอ้โหลูกนี้
เด็กดอยกดเต็มข้อติดเซฟเฉยเลยครับเลวานดอฟสกี้แห่งจากตำแหน่งที่สุรชาติยืนกองหลัง
โอ้โห กองหลัง 3 เซนเตอร์
ยืนเซนเตอร์ครับ
พุทธวงศ์ครับคืนกลับมาชานนท์ กลับมาที่พุทธวงศ์ครับ จ่ายยัดแล้วติดครับได้ทุ่มครับ BG
บอกโดอีนี่ปากซิดแล้วครับตอนเปลี่ยนตัว <laughs> อุ่นเครื่องอ่ะก็ยิงแล้วอ่ะ
มันยังต้องปรับสภาพร่างกายนิดนึงคือมัน
แต่วันนี้เขาได้ง้างไป 3-4 ครั้งนะได้1 ประตูก็ถือว่าโอเค
ใช่ แต่ BG อ่ะโปรแกรมอุ่นเครื่องอ่ะมันไม่ได้ไล่จากหนักไปเบาไอ้เบาไปหนักไง
มันสลับกันนะ
มันสลับกันก็คือเดี๋ยว2เกมนี้ปุ๊บ
เดี๋ยวเกมนะไว้เยอะ
เกมหน้าเนี่ยหนักแล้ว
อย่างวันเสาร์เจอบุรีรัมย์อย่างเงี้ย
เจอบุรีรัมย์แล้วก็ไปเจอสงขลาอะไรเงี้ยมันก็จะดูงงๆเอาลูกนี้พามาสวยครับพานุพงศ์
ครับ
คืนกลับมา กฤษฎากาแมนครับเดี๋ยวดูเล่นสูตรไหน เล่นสั้นมาครับโนซึดะให้ไปที่ศิวกร มองหาเพื่อนครับเปลี่ยนฝั่งมาให้พุทธวงศ์ น้ำหนักดีครับพุทธวงศ์เอาบอลลง คือหลังกลับไปให้ชานนท์ กลับมาที่กฤษดาพลสัน ทุ่มเร็วขึ้นมาครับขอนแก่นยูไนเต็ด วนอยู่2รอบโดนบัง แล้วครับพุทธวงศ์ ดึงหนีเตะเปิดขึ้นมาครับไต่เส้น ยัง ออกข้างไปแล้วครับลูกนี้ พอเริ่มมาไหลในช่วง นี่เป็นประตูแรกในครึ่งหลังด้วยนะ
ครับ
คือแรงก็หมดไปทั้งคู่นะครับ พุทธวงศ์ครับจะทุ่มขึ้นมาทุ่มให้โนซึดะ บอลตกพื้นครับโนซึดะเกี่ยวกลับมาได้ก่อนอีกครั้งนึงครับสารัตตั้งป้อมไม่ยิงครับม้วนกลับมาวนอีกทีหนึ่งครับยังพาหนีมาได้ทดเวลาครับดึงเวลาไปด้วยครับกลับมาที่พุทธวงศ์เปิดเข้ามาให้ศิวกรเตียตระกูลครับแม่พยายามจะมงชงไม้เพื่อนแล้วมีตัวตามเข้ามาบี้ครับมาเพรส4คนเอาเลยครับเพรสได้สารัตกลับเข้ามาแล้วยิงติดแต่โอ้โหติดบล็อก
เรียบร้อย โอ้ โหบล็อกไม่ได้ขอนแก่นมาบ้าง
มาอีกทีครับจังหวะนี้โยกเข้ามาพุทธวงศ์จิ้มเอาไปฟาวครับจังหวะนี้
เอา
โอ้โห
จังหวะเรียกฟาวได้นะครับของวรฤทธิ์ครับ ถลำไปก่อนครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่มี VR บอลอุ่นเครื่องครับ 3-2 ตอนนี้พุทธวงศ์พาหนีมาครับกลับมาที่ชานนท์ออกมาที่สารัตครับสารัตเรียกเพื่อให้มาเล่นทำชิ่งกับพุทธวงศ์ออกบอลจังหวะเดียวครับกลับมาที่ศิวกรพลสัน
ไม่เป็นไร
กลับมาที่สารัตครับสารัตดึงออกมาพุทธวงศ์จ่ายมาตรงกลางครับโนซิดะ ตักกลับไปที่สารัตครับ
เอามา
สารัตมาแล้วหลุดมาถึงสุดเส้นสารัตมองหาเพื่อนแล้วเปิดหยอดกลับเข้าไปไม่ถึงเจริญศักดิ์ครับ แถว2และยิงจังหวะนี้โอ้โหเอาให้ขาดครับเพราะว่าหมดเวลาแล้ว
แล้วเรียบร้อย
แล้วก็จบ 90 นาทีนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับ BG ปทุมยูไนเต็ด2-3 ในศึกลีโอปรีซีซั่นคัพ 2025 ครับ